อ่ะเราขออนุญาตเพจโหนกระแส ไลฟ์สดขณะนี้บรรยากาศต้องเรียกไลฟ์ จากพม.ไปกันแล้วนี่เห็นชุลมุนกันอยู่เลยคราวนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะดูสักนิดหนึ่งไหม
ค่ะ ไปกันที่พม.ค่ะ
อ่า
ซึ่งตามกำหนดก็คือครอบครัวของเด็ก แปดขวบจะไปยื่นเรื่องร้องเรียนและไปร้องขอความเป็นธรรมให้กับน้อง
ฮะ
แปด ขวบนะคะ
เอาเด็กเข้าไปแล้วแต่ก่อนจะเข้าไปเมื่อสักครู่มารุมมาตุ้มเลยแล้วปิดหน้าเด็กไหม ฮะ ไม่ไม่ได้ปิดไลฟ์ปิดหน้าเด็กไหม
หมายถึงตอนที่เด็กเดินเข้าไปอะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ของน้องปิดหน้าน้องไหมคะ ไม่ใช่ว่าเราเบลอนะคะ แต่หมายถึง อ่า ไม่ปิด
ไม่ปิด
ค่ะ
แต่ทางเพจเขาก็ต้องเบลอ
ใช่ เพราะว่าไม่งั้นน่ะ ใช่ไหมคะ
อืม
ก็กลายเป็นเผยแพร่หน้าเด็กออกไปผิดพรบคุ้มครองเด็กอีก
อืมคือกฎหมายก็เป็นแบบนี้จริงๆอย่างเราเนี่ยที่นำเสนอมาแต่ต้นเนี่ยชื่อเด็กยังไม่เอ่ยเลย
ค่ะ
ใช้ว่าเด็กแปดขวบ
ค่ะ
อ่ะแต่อย่างว่าตกลงไปอยู่ที่พม.แล้วใช่ไหม อ่าแล้วเดี๋ยวจะยังไงต่อจะมีใครตามไปไหม
อืม
ฮะ อ่านี่นี่ย้อนดูดึงมาทันเหรอ ไหนดูสักนิดหนึ่ง เสียงมีไหมอ่ะ เอาไม่ว่ากันหรอกโหนกระแสพรรคพวก
ขออนุญาตยื่นไมค์ด้วยนะคะ
ก็แสดงว่าอาจารย์รักคำรามก็โกหกมาตลอดสิคะ ใช่ไหมคะ โกหกและปั่นหัวคนให้มาเข้าคอร์สตัวเองขนาดถึงสามพันคนน่ะ
อันนี้บรรยากาศสด น้องเข้าไปแล้ว
แสดงว่าปั่นหัวคน
อ่าไม่เป็นไร กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์น้องไบรท์
ค่ะ
แล้วก็ดูภาพไป แล้วติดตาม อันนี้เราต้องมาเกาะติดเรื่องนี้แล้วจริงๆใช่ไหม ไหนขออนุญาตดูสักนิดหนึ่ง เอ่อ แป๊บหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมฮะ เอ่อไหนขอความคิดความเห็นหน่อยสิ
อืม
เอ่อ เฮ้ยมีอะไรเพิ่มมามาหน่อยสิ ฮะ อ่าไม่เป็นไร พอสมควรก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรหรอกเพราะเข้าไปที่พม.ตามกระบวนการของกฎหมายนะ เคสนี้เนี่ยคือพ่อแม่เด็กจะมาขอความเป็นธรรมพม.นะ
ค่ะ
มาขอความช่วยเหลือจากพม.นะ
ใช่ จะร้องเรียน จะร้องขอความเป็นธรรมให้กับเด็ก แปด ขวบ แล้วก็จะร้องเอาผิดเจ้าหน้าที่พม.สุราษฎร์ธานีบางท่านที่วันนั้นเข้าไปที่บ้านนะคะ
จำได้ใช่ไหมที่เข้าไปที่บ้านอ่ะ ล่าสุด ยืนยันนะฮะครอบครัวของเด็กแปดขวบเชื่อมจิต ปฏิเสธปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา เมื่อเก้าโมงที่ผ่านมาเป็นยังไง
แล้วก็ยื่นหนังสือแถลงข้อเท็จจริงให้กับกระทรวงพม.นะคะที่ถูกใส่ร้ายเพื่อจะเรียกร้องให้ท่านรัฐมนตรีพัฒนาสังคมเนี่ยท่านได้รับทราบข้อเท็จจริงว่าครอบครัวเนี่ยถูกใส่ร้ายจากสื่ออย่างไรขอให้พม.
และ กลุ่มบุคคลที่ไม่หวังดีว่าเป็นลัทธิ
มีคำสั่ง
สร้างความเสียหายแล้วก็อับอาย
ลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แล้วก็จะเอาผิดเจ้าหน้าที่พม.สุราษฎร์ธานีบางท่านที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบด้วย
อธิบดีกรมกิจการเด็กเยาวชนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เข้ามารับเรื่องแทนรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชา
เพราะว่าวันนี้วันอังคารท่านรัฐมนตรีติดประชุมครม.นะคะ
อืม
ขณะที่บรรยากาศด้านนอกอาคารก็มี เอฟ ซีที่เชื่อมั่นศรัทธามาให้ดอกไม้กับครอบครัวเด็กแปดขวบด้วย
อ้าว เดี๋ยวเราตามดูกันต่อท่านผู้ชมและนี่คือกรรมกรข่าวคุยนอกจอสนับสนุนรายการโดย
ขนมปังฟาร์มเฮาส์ English Bread ค่ะเป็นสินค้าใหม่ขนมปังสไตล์อังกฤษ